สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ บนถนนมหาราชนะฮะตรงนู้นก็เป็นอุโมงค์ มหาราชนะครับซึ่งเริ่มต้นจากตรงนี้ก็จะไปโผล่ที่ตรงนู้นนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจากอุโมงค์มหาราชไปที่ MRT สนามไชยนะฮะทุกคน ก็เดินตรงยาวๆไปเลยนะครับ ซ้ายมือก็คือพระบรมมหาราชวังนะฮะแกรนด์พาเลสนะครับ ตรงนี้ก็มีสำนักวัฒนธรรมกีฬาและท่องเที่ยวนะฮะ ให้บริการทุกวันนะครับ ขวามือก็เป็นร้านสมาคมภรรยาทหารเรือนะครับ ตรงนี้คือราชนาวีสโมสรนะครับ ถ้าเรานั่งรถเมล์นะฮะประมาณสองป้ายสามป้ายก็ถึงแล้วนะฮะทุกคนแป๊บเดียวแต่ว่าถ้าเดินก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่ว่าการเดินมันก็มีข้อดีนะครับนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วนะฮะก็ยังได้ชมวิวสองข้างทางแบบเต็มที่จุใจไปด้วยนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็คือท่าราชวรดิตนะฮะ ก็สำหรับท่าราชวรดิตก็เป็นท่าสำหรับพระมหากษัตริย์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะฮะทุกคน ด้านในก็มีรถจอดเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็น หอประชุมกองทัพเรือนะครับ ที่ที่ แขกบ้านแขกเมืองมางานเลี้ยง ในเอเปกเมื่อปีที่แล้วนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็คือกรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะฮะ สมาคมภรรยาทหารเรือนะครับ เดินไปอีกนิดหน่อยนะฮะอีกไม่ไกลมากก็จะถึง MRT สนามไชยแล้วนะครับทุกคน แรกๆมาก็งงนะฮะแต่ว่าพอมาบ่อยๆก็ เริ่มชินนะฮะทุกคน เริ่มจำได้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีพวกร้านอาหารของกินเยอะแยะมากมายมีร้านขายของที่ระลึกนะครับ พอเรามองมาฝั่งนี้นะครับเราก็เห็นพระปรางของวัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดแจ้งนะครับ ข้างๆวัดอรุณก็จะมีพระราชวังเดิมนะฮะ ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีนะฮะ ก็วัดอรุณก็เคยไปถ่ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านค้ามากมายนะครับมีร้านอาหารนะครับทุกคน นักท่องเที่ยวก็เลยมากระจุก ตัวกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างหน้าก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะฮะ สำหรับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะครับก็เป็น มหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยนะฮะเนื่องจากมีสภาพความรู้ต่างๆมากมายนะครับ ภายในวัดก็ยังมีพระนอนนะฮะหรือว่าพระพุทธรูปปางสายญาติรวมถึงมีฤาษีดับตนนะฮะทุกคน ลมแรงมากเลยนะฮะบ่ายๆแบบนี้นะฮะ อากาศร้อนๆแบบนี้มีลมเย็นๆพัดมาก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ ได้ช่วยบรรเทาความร้อนนะฮะ เดี๋ยวลงรถไฟฟ้า เข้าสถานีก็เริ่มเย็นแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นสถานีระบบปรับอากาศนะครับ ตรงนี้ก็มีวินรถตุ๊กๆนะฮะแล้วก็มีวินรถแท็กซี่นะฮะคอยบริการรับส่งนักท่องเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงเทพรวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะครับ ตรงนี้คือประตูวิจิตรบรรจงนะครับ ข้างหน้าก็เป็น สวนสลาลมนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นกองบัญชาการรักษาดินแดนนะฮะทุกคนหรือว่าสวนเจ้าเชษนั่นเองนะซึ่งรอดอรุ่นก่อนๆนะฮะก็จะต้องมาขึ้นรถที่นี่นะครับเพื่อไปเขาชนไก่กาญจนบุรีนะฮะ แต่ว่ารุ่นหลังๆก็ขึ้นที่ ศูนย์ใหญ่ดินแดงแล้วนะฮะทุกคน แต่ว่าเอาจริงๆนะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะรุ่นน้องผมรุ่นนี้ก็ไปค่ายเขาชนไก่ช้านะฮะกว่าจะไปก็ประมาณเดือนมีนานะฮะรุ่นผมก็ประมาณมกรากุมภานะฮะเป็นช่วงที่ยังมีอากาศเย็นอยู่นะฮะเดือนมีนาก็เป็นช่วงที่อากาศร้อนแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะฮะทุกคน เพราะว่าอากาศที่กรุงเทพก็ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะฮะเวลาไปบ่ายแบบนี้นะครับ เขาชนไก่ก็น่าจะร้อนจัดนะฮะทุกคน ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนวัดราชบพิตรนะฮะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตซื้อไอศครีมก่อนนะฮะ ครับก็ซื้อไอศครีมช็อกโกแลตชิพมานะฮะทุกคน ไม้หนึ่งก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมซื้อก็คนขายก็พูดภาษาอังกฤษใส่ผม ผมก็พูดภาษาอังกฤษใส่กลับนะฮะทุกคน ก็เป็นการฝึกภาษาด้วยนะฮะ ข้างหน้าก็ MRT สนามไชยแล้วนะฮะ มิวเซียมสยามอยู่ด้านขวานะครับ ด้านหลังก็เป็นโรงเรียนวัดราชบพิตรนะฮะ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็คือมิวเซียมสยามนะฮะ แล้วก็มีทางลงของ MRT สนามไชยนะฮะทุกคน ซึ่งเป็นทางลงที่ไม่มีหลังคานะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ